สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้วันหยุดนางเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้วันหยุดนาง เดี๋ยวนางจะพาไปเก็บแบล็คเบอร์รี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวนางก็จะดื่มกาแฟก่อนนะคะเนาะ ดื่มกาแฟก่อนแล้วก็สิเฮ็ดน้ำปั่นค่ะทุกคน ช่วงนี้นี่เห็ดก็ยังบ่เกิดอยู่จ้าทุกคน นางก็นั่นเนาะค่ะเนาะ นางก็บ่ได้ไปทางใด เฮ็ดงานค่ะทุกคน ช่วงนี้งานหลายหลาย ได้อยากมาเฮ็ดงานต่างประเทศเนาะค่ะเนาะ งานหลายหลายจ้าทุกคน นางก็จะใส่อะโวคาโดจักครึ่งลูกเนาะค่ะเนาะ แรกว่าจะใส่ทั้งลูกเลยเด้ นางก็เลยว่า เดี๋ยวใส่ครึ่งลูกพอนะคะเนาะ มันหลายอย่างนะคะทุกคน เต็มโลแล้ว กรีกโยเกิร์ต โยเกิร์ตรอบนี้นี่ได้จากร้านอิหยังนะ ร้านไอ้นี่ใกล้บ้านเนาะค่ะ โอ้ เนาะ เลอะเลยอ่ะ ทุกคน เลอะขอบ กิน <laughs> กินเนาะค่ะเนาะ กล้องนางก็จักสิตั้งกล้องจั่งใดค่ะทุกคน นางตั้งบ่เป็น ใส่ประมาณนี้นะคะ อร่อยมาก ตอนแรกก็ใส่นมถั่วเหลืองนะคะทุกคน นมถั่วเหลือง แต่ว่านางมีนมอัลมอนด์พร้อมเด้ เดี๋ยวมื้อนี้นางลองนมถั่วเหลืองก่อนนะจ๊ะ ส่วนใหญ่นางจะบ่ใส่นม เดี๋ยวนางสิใส่บ่ใส่นมตัวนี้นะคะเนาะ ใส่นมอันนั้น เอิ้นอิหยังคะ นมสด นมวัวนะคะ นี่ค่ะทุกคน นี่ก็ใส่เล็กน้อยนะคะ นางก็จะปั่นค่ะทุกคน เลอะค่ะทุกคน เลอะ นี่ค่ะทุกคน ฝนตกไหมค่ะ ฝนตก ฝนจั่งใดคือมาตกยามนี้ พุ้นเด้ <laughs> ว่ามันยามบ่ตกกะบ่นเนาะค่ะเนาะ ยามบ่ตกกะบ่นค่ะทุกคน ยามตกกะอันเปียกเนาะค่ะเนาะ บ่ไปเฮ็ดงานกะบ่ได้นะ นี่ค่ะทุกคน นี่อันนี้น้ำปั่นเนาะ ก็จะออกมาเป็นสีนะคะ จะออกเขียวไปทางอะโวคาโดแน่นะคะเนาะ ออกไปทางอะโวคาโดค่ะทุกคน ทุกคน เดี๋ยวไปเตรียมตัวแล้วก็ออกไปเก็บแบล็คเบอร์รี่กันจ้ะ ไปเจอกันอยู่แบล็คเบอร์รี่เลยค่ะทุกคน ใจอยากจะเอาครกไปนำเลยจ้ะ เอาครกไปตำมัน ไปตำแอปเปิ้ล เอาครกไปตำแอปเปิ้ลค่ะทุกคน ก่อนที่เขาจะอันนี้ไปเนาะค่ะเนาะ ไปแล้วค่ะทุกคน เจอกัน
นางมาเจอพลัมเหลืองค่ะทุกคน มันสุกแล้วค่ะ อันนี้มันจะหล้าแล้วนะคะเนาะ พลัมเหลือง จะชิมค่ะทุกคน อร่อยมาก หวานมากเลย น้องพามาเก็บเอาหมากวอลนัทจ้า มันหล่นหมดแล้วนะคะทุกคน จักจะได้ส่ำใดนะคะ ไปจ้า ไปหาลองหาเบิ่งจ้า ค่ะ หมากนี่ นี่ค่ะ มันก็จะร่วงตามพื้นดินจังซี่ละค่ะทุกคน เพราะว่ามันก็จะปนไปนำหญ้าเนาะค่ะเนาะ หญ้ารกหลายก็เหลียวบ่เห็นหมากมันจ้า มันก็มีใครเห็นกับหนูบ้าง ไหนเอ่ย <laughs> มันแอบค่ะทุกคน นี่ค่ะ หมากหนึ่ง นี่พอได้เก็บเนาะจ้าเนาะ มันหายากจ้าทุกคน มันอยู่ลงในป่าหญ้าเนาะค่ะเนาะ มันหล่นลงมาแล้วก็หล่นในป่านะจ้า เลยอยากจะหายากจักแน่จักหน่อยนะคะ หมากหนึ่งจ้าทุกคน จ้ะ ค่ะ หมากหนึ่ง นานที่จะมองเห็นเขานะคะเนาะ นี่เนาะจ้ะ หมากหนึ่ง นี่หมากหนึ่งค่ะทุกคน นี่ ที่เนาะค่ะ แต่ละ อันนี้ก็หมากหนึ่งจ้ะ อันนี้แห้งแล้วค่ะทุกคน นี่แห้ง เดี๋ยวหาถุงใส่ก่อนจ้า ข้างในหลายเลยค่ะทุกคน ข้างในมีหลายอยู่จ้าเนี่ย ก็ต้องตาดีๆ แน่จักหน่อยนะคะเนาะ นี่หมากหนึ่งจ้ะ นี่ค่ะทุกคน เก็บเอาเนาะจ้าเนาะ เอาไปตากแห้งอยู่บ้านจ้า นี่หมากหนึ่ง นู่นก็ด้วยนะคะ ตอนนี้นางอยู่ในดงอันนั้นนะคะทุกคน ในดงป่าอันนั้นไหมค่ะ ป่าผักกาด ป่าผักกาดฝรั่งนะคะทุกคน โอ้ ต้องตกใจ นี่ค่ะหมากหนึ่ง นี่หมากหนึ่งค่ะทุกคน มันอยู่ในซอกค่ะ มีหนามอันนั้นพร้อมเลยค่ะทุกคน มีต้นอัน ต้นสติงเนตโทไหมคะ ต้นตำแยฝรั่งค่ะทุกคน นี่นะคะต้นเขาจ้ะทุกคน นางอยู่ในท่ามกลางต้นผักกาดป่าเนาะจ้ะเนาะ แห้งหมดแล้วค่ะทุกคนนี่ เขาเป็นเมล็ดพันธุ์หมดแล้วจ้ะ นี่ผักกาดป่าเนาะจ้ะ เด้อ หลายๆ จ้ะ อันนี้ก็แห้งแล้วค่ะนี่ แห้งแล้ว เก็บเอาจ้า เก็บเอา ได้หมากหนึ่ง นี่จ้ะ โอ้ ตรงนี้เป็นพวงเลยจ้ะ นี่ก็ได้อยู่เนาะค่ะนี่ โอ้ ค่ะทุกคน ป่าหม่องนางเก็บหมากบักบกฝรั่งเนาะค่ะเนาะ นางเอิ้นบักบกฝรั่ง ผู้ใดพานางเอิ้น นางก็จำบ่ได้เนาะค่ะเนาะ <laughs> โอ้ จะหมากหนึ่ง อันนี้อยากจะมีฮอยอันนั้นเจาะแล้วค่ะ ฮอยแมลงเจาะ ฮอยกระรอกที่ใดจ้ะทุกคน กระรอกกิน ตรงนี้อีกหลายเลยจ้ะ นางพอแล้วจ้ะทุกคน นางเก็บแล้วนางกองไว้พุ้นก็มีเนาะจ้ะเนาะ ไปจ้ะ พอแล้วค่ะ ป่าเก็บบักบกฝรั่งนางบ่ได้สวยหรูคือป่าเห็ดเลยค่ะทุกคน <laughs> เนาะจ้ะเนาะ โอ้ย นี่ค่ะ เก็บเอาค่ะทุกคน โอ้ นางเหยียบไปตินี่ คุณค่ะทุกคน หมากข้างในเขาก็จะเป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะ บกฝรั่งนะคะ เก็บใส่ถุงค่ะทุกคน เก็บใส่ถุง อันนี้เป็นที่นางเก็บกองไว้เนาะค่ะ อันนี้ฮอยแมงกินแล้วค่ะทุกคน สงสัยกระรอกกิน พอได้เก็บจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ของขากล้องนางจ้ะ นี่เนี่ยค่ะทุกคน นี่เนาะจ้าเนาะ หมากข้างในเขาก็จะเป็นแบบนี้ คือสมองนี่แหละนางว่า <laughs>